สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะครับผม กลับมาพ้อกับผมเหมือนเดิมนะครับผม ช่องบ่าวใหม่123 ครับผม มื้อนี้ก็จะมาชวนพี่น้อง FC เขานะผมเหมือนเดิมนะครับผม มื้อนี้มาเสนอเมนูเป็นเมนูตำหุ่งครับผม ตำบักหุ่ง ตำมะละกอทั่วไปนะครับผม ตำเองครับผม <laughs> ตำบักหุ่งใส่บักถั่วฝักยาวครับผม ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกชิ้นครับผม เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นก็มีหลายไม้ครับผม มีแบบนี้ แบบนี้ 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 มื้อนี้ก็ซิกเนเจอร์เหมือนเดิมครับผม แต่ว่าแบบนี้มีน้ำจิ้มทางในครับผม <laughs> ผมเงือดใหม่ซุ่มจังซี่ครับผม แบบนี้มีน้ำจิ้มข้างในครับผม ผักก็จะเป็นถั่วฝักยาวครับผม ถั่วฝักยาว กะหล่ำปีครับผม แล้วก็ผักกาด ผักกาด ผักกาดดอกครับผม ผักกาดดอก ผักกาดหินร่วมกันครับผม เพราะว่าปลูกใส่นานผักร่วมกันนะครับผม ซุมนี้ครับผม โอเคครับผม ข้าวก็จะเป็นข้าวเหนียวเหมือนเดิมครับผม ข้าวเหนียวเหมือนเดิมครับผม กับบ่หลายนะครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับผม สิเที่ยงนะครับผม เที่ยงกว่าแล้วครับผม ตอนนี้ เที่ยงกว่าแล้ว แล้วก็แดด ตอนนี้แดดนี่มาทางนี้ครับผม จึงมาแล้วครับผม บ่รู้ว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าก็ลองถ่ายเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับผม มาครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับ ตำบักหุ่ง ใส่บักถั่วครับผม แซ่บครับ แซ่บ มันมีน้ำจิ้มอยู่ด้วยครับผม พวกลูกชิ้น เจ้าผมบ่ได้เอาน้ำจิ้มมานำ ถือว่าตำบักหุ่งเป็นน้ำจิ้มไปเลยจังซี่นะ เอามาแทนเนื้อไก่เนื้อนั่นไปนะครับ ด้วยบ่ได้เอาน้ำจิ้มมานำ ตั้งถาดตรงบ่ อิหยังมันถืกหัวผมนี่ ใบบักม่วงมันถืกหัวคือคันเนี่ย โอ้หิน <laughs> หินครับผม ตุ้มตัวน้อยบินโอ้หินเจาะหัวแล้ว ว่าอยู่คือคันๆเนาะ เหมือนเดิมครับผมไม่เนี่ย มีน้ำจิ้มข้างในครับ <laughs> มีน้ำจิ้มข้างใน มันเป็นน้ำจิ้มข้างในครับผม มันแปลกดีนะ ปานฮอทดอกอยู่ในเซเว่นพวกอยู่ในเซเว่นจะมีชีสมีนั่นมีนี่ได้ครับผมอยู่ในเซเว่นเนาะ อันนี้อยู่ตามร้านค้าทั่วไป ตามร้านขายลูกชิ้นทั่วไป <laughs> แต่ว่ามีน้ำจิ้มข้างในครับผม อันนี้คือกันครับผม ความหมาย มันเป็นน้ำจิ้มข้างในครับผม เห็นลงหัวผมเร็วนี่ <laughs> ที่เขาแห้งกับไอเร็วนี่ ผู้ใดมาประกาศอย่างนั้นมัน โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงครับผมตัดไปตัดต่อออกมาแล้วเพราะว่าแดดตอนนี้เที่ยงกว่าครับผม แดดมาทางนี้บักยางแห้งแน่ครับผม เห็นไหมครับ คนนะคนนี่คือดำๆมู่นี่แต่ว่าถาดตัวกินก็ยังใสเด้อมู่นี่ <coughs> ไม่รู้ว่าตัดต่อมาเป็นยังไงครับผมก็จะประมาณนี้ผมมื้อนี้ก็เทียเตอร์ดี ตำบักหุ่ง กับลูกชิ้นจบจากคลิปนี้ก็จะไปกินตอนเบิดโอมพริกแห้งครับผมมันเป็นพริกแห้งครับผมเผ็ดครับผมเผ็ดเผ็ดของก้นครับผม เอามาถ่ายคลิปกับเอา ถ่ายไปตัดต่อเป็นภาพหน้าปกคลิปคนละอย่างกันนะครับผมต้องใส่จานตั้งหากใส่จานตั้งหากทุกอันใส่จานตั้งหากแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็มาตัดต่อเป็นภาพหน้าปกครับผม ตัวซุมมาตัดต่อเป็นคลิปยาวนี่ก็เอาใส่น้ำกันทีเดียวเป็นถาดเดียวแล้วก็มาวางเลยนะครับผม โอ้ว่าไปผม มันค่อยที่ถ่ายได้ครับผม คันมันบ่เอามาใส่ถาดน้ำกันนี่ก็เอาถึงมาวางเป็นจานเป็นจานถ่ายบ่ได้เลยครับผมมันท่านได้สะดวกแนวนั้นครับผม ท่านได้เก่งที่เอาได้เอาแบบนี้ก่อนนะครับผมโอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ เลี้ยวเบียกเลี้ยวงานกับมาเฮ็ดคลิปต่อครับผมก็ไม่ก็สนุกสนุกครับผม เสียเธอที่ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่บักทั่วใส่พริกแห้งครับผมก็ไม่โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมช่วงนี้ก็เฮ็ดอย่างครับผมหยอดกดครับผมของผมนะครับผมก็หยอดกดหยอดนั่นเล่นเลยนะครับผมเฮ็ดยางพาราครับผมหยอดกดหยอดนั่นเสร็จมาผมก็มาถ่ายคลิปต่อครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมอาจจะบ่รู้ว่าติดตัดต่อว่าเป็นยังไงครับผมเพราะว่าตามที่บอกนะครับผมเสียงมาจากครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วกลับมาเจอ ที่บอกยังไงล่ะก็ยืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องใหม่123ไม่ได้ครับผมช่องบ้าใหม่123ไม่ได้ครับผมมาดูว่าคลิปจะเป็นยังไงเนาะคลิปนี้เนาะเป็นมืดๆก็ให้กำลังใจกันแน่ผมแม่ก็มาเบิ่งกันแน่เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับผม คลิปกินโชว์ครับผมกินโชว์กินข้าวครับผม กลับเรื่อยๆครับผมแล้วก็มาดูว่าที่มีอย่างแน่ เอามาให้เป็นนักกินนะครับผมโอเคครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ